มาเปิดกล่องพัสดุกันค่ะ ชิ้นแรกเหมาะมากกับอากาศร้อนนะคะ น้องคือพัดลมค่ะทุกคน พัดลมมือถือนะคะ คือเวลาไปขึ้นเวรบางทีไปยืนรอรถอ่ะมันก็จะมีความร้อน นี่ค่ะน้องเป็นสีขาว น่ารักมาก มีหูกระต่ายด้วย นัดกดมาในราคาแค่หลักสิบเองนะคะ แบบเลิศมากเลยอะและก็มีสายชาร์จมาให้แบบนี้นะคะ ทุกคน เราไม่ต้องไปซื้อถ่านมาใส่เลยนะ คือแบบแค่แบตหมดแล้วก็ชาร์จแบตนะคะ แล้วก็เอาไปใช้แบบนี้ได้เลย คือแบบดีมาก ชิ้นถัดมานะคะ อันนี้จะเป็น ว้าว ตัวนี้จะเป็น cleansing balm นะคะ เป็นยี่ห้อ วาย โอ ยู คือจะบอกว่าใช้ cleansing balm แล้วแบบมันสะดวกมากๆนะคะ นั่นก็เลยไปลองยี่ห้อนี้ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าดีจะมารีวิวนะ ถัดมาค่ะ ทาดา โอ้ คือแบบน้องชิ้นเล็กมากนะคะ แต่ว่ากล่องใหญ่มาก ตัวนี้จะเป็น อ่า ไอเทมสำหรับแบบอากาศร้อนอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ น้องคือกันแดดนะคะ ไปกดมา เป็นกันแดดล่องหน ชื่อเขาแบบแปลกมากเลยนะคะ อันนี้เป็นของ Beauty Buffet นะคะ นั่นก็ไปกดมาทั้งเป็นหลอดแล้วก็เป็นซองแบบนี้เลย มันจะล่องหนยังไงเดี๋ยวลองก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าดีจะมารีวิวนะ และถัดมานะคะ อันนี้จะเป็น น้องก็คือแบตสำรองนะคะ หรือว่า power bank นั่นเอง จะบอกว่าอันนี้เป็นกล่องที่สองนะคะ ที่ไปกดมา เพราะว่าอันแรกอะใช้เอง แล้วอันเนี้ยน้องสาวอยากได้นะคะ ก็เลยกดมาให้น้องสาว นี่ค่ะ น้องจะมาขนาดแบบน่ารักแบบนี้เลย แล้วก็จะมีมาให้สองหัวด้วยกัน ก็คือจะเป็นแบบ iPhone นะคะ แล้วก็จะมีแบบ Type C มาให้แบบนี้ มีสายจับมาให้แบบนี้นะคะ ขนาดกระทัดรัดดีนะคะ แบบสามารถพกใส่กระเป๋าได้ และชิ้นถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นของใช้ในครัวนะคะ ก็คือเป็นหม้ออเนกประสงค์นะคะ ขนาดน้องแบบพอดีมากเลยนะคะ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไป สามารถปรับได้สองระดับนะคะ แล้ววัสดุเขาเนี่ยก็คือไม่ได้ดูก๊องแก๊งเลยนะคะ วัสดุคือโอเคเลยนะคะ ดึงออกมาแบบนี้ ปึ้ง แล้วก็เอาฝาออกมา ก็จะมาคู่กับสายไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านใน คือข้างในเนี่ยเขาเคลือบมาให้ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็บอกว่าคือทำอาหารนะไม่ติดหม้อนะคะ ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ สามารถหุงข้าวได้ด้วย แล้วก็ทำอาหารได้ด้วย ขนาดแบบน่ารักมากนะคะทุกคน ขนาดโอเคมากเลยอะและถัดมานะคะ อันนี้ก็เป็นของใช้ในครัวอีกแล้ว มาดูกันค่ะว่าน้องคืออะไร ห่อมาสองชั้นแบบนี้เลย ทาดา ทุกคนน้องสีสวยมากเลยอะสำหรับหม้อตัวนี้นะคะ ก็คือหม้อสำหรับทำน้ำเต้าหู้นะคะ นอกจากจะทำน้ำเต้าหู้อะเรายังสามารถทำน้ำผลไม้ น้ำสมูทตี้ เอ่อ ทำชา แล้วก็ทำแบบพวกโจ๊กฟักทองได้เลยนะคะทุกคน ข้างในเขาก็จะมีคู่มือแบบเมนูการทำอาหารมาให้แบบนี้เลยนะคะ และเขาบอกว่าหม้อตัวนี้นะคะ สามารถทำน้ำเต้าหู้แบบที่เราไม่ต้องแช่ถั่วเหลืองเลย แล้วก็ใช้เวลาแค่ ยี่สิบห้า นาที เลิศอยู่นะคะเนี่ย แล้วตัวฝาตัวอะไรวัสดุอะไรก็คือดีนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็กล่องใหญ่อีกแล้ว เป็นของใช้ในบ้านนะคะทุกคน ทาดา จะบอกว่าน้องเป็นของที่ดีแล้วนะก็ซื้อซ้ำนะคะ อันนี้ซื้อมารอบที่สองนะคะทุกคน น้องคือถังขยะอัตโนมัตินะคะ คือเราใช้มือสัมผัสตัวนี้ฝาก็จะเปิดนะคะ โดยไม่ต้องเลอะมือเลย ตัวนี้ก็จะเป็นถังที่สองที่นัทซื้อมานะคะ รู้สึกว่าใช้ดีมากนะคะ แล้วเขาก็จะแถมถ่านมาให้แบบนี้สี่ก้อนเลย และจะบอกว่าถ่านสี่ก้อนนะ ไอ้เครื่องที่นัทใช้อยู่ในห้องนอนอะคือแบบหนึ่งวันน่าจะเปิดประมาณ สองสาม ครั้งอะค่ะ ใช้มาแบบนานมากแล้วนะคะ น่าจะประมาณ ห้าหก เดือนแล้วอะถ่านยังไม่หมดเลยนะคะทุกคนแบบโอเคมากเลย แล้วข้างในอะเขาก็จะมีแถมแบบถุงขยะมาให้ด้วย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัทจะรีวิวอีกทีนึงนะคะ อันนี้นัทก็ไปกดมารอบที่สองเหมือนกันนะคะทาดา และนี่ก็คือไม้ถูพื้นอันใหม่ของบ้านนะคะ ตัวเก่าที่ใช้นะคะ น้องสาวขอ นั้นก็เลยต้องไปกดตัวนี้มานะคะ ไม้ถูพื้นของ Joy Boss เนี่ย คือบอกเลยว่าคุณภาพเขาโอเคอยู่แล้วนะคะ และอีกอย่างที่นัทชอบนะคะก็คือสีขาวมินิมอลนะคะ ดูสะอาดตา และข้างในนะคะก็แยกเหมือนเดิมนะคะ น้ำสะอาดนะคะ ใส่น้ำกับน้ำยาทำความสะอาด แล้วก็แยกน้ำสกปรกนะคะ คือการถูบ้านของเราอ่ะเขาจะไม่เอาน้ำสกปรกมาถูซ้ำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีที่นัทชอบมาก สามารถเทน้ำยาทำความสะอาดใส่ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัทจะมาใช้ให้ดูอีกทีนึงนะคะ จะได้เข้าใจวิธีการใช้งานนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัทมารีวิวของให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ บ๊ายบาย